วิธีการเปลี่ยน Leverage ของบัญชีเทรด Go Markets อันดับแรกให้เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของทาง Go Markets จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบเพื่อล็อกอินเข้าสู่ Client Portal ในหน้าต่างนี้ให้ทำการกรอกอีเมลและรหัสผ่านที่ได้ทำการสมัครเปิดบัญชีกับทาง Go Markets เอาไว้ ถ้าหากว่าลืมรหัสผ่านสามารถกดปุ่มลืมรหัสผ่านปุ่มสีฟ้าด้านล่างได้เลย เมื่อล็อกอินเข้าสู่ Client Portal ของ Go Markets แล้ว แถบเมนูทางด้านซ้ายมือให้กดเลือก My Account ตามหมายเลข 5 จากนั้นเลือกบัญชีเทรดที่ท่านมีไม่ว่าจะเป็น MT4 หรือ MT5 แล้วกดเลือกบัญชีเทรดที่ต้องการเปลี่ยน Leverage ตามหมายเลขที่ 7 เมื่อเลือกบัญชีที่ต้องการเปลี่ยน Leverage ได้แล้ว จะปรากฏตัวเลือกเพิ่มเติมขึ้นมาทางด้านล่าง ให้เลื่อนลงมาทางด้านล่างเล็กน้อย จากนั้นกดปุ่มสีเขียวที่เขียนว่า Change Leverage ตามหมายเลข 9 จะปรากฏหน้าต่างใหม่ขึ้นมาในลักษณะเช่นนี้ ในหน้าต่างนี้นะครับ หมายเลขที่ 11 ให้เลือกบัญชีเทรดที่ต้องการเปลี่ยน Leverage และหมายเลขที่ 12 จะเป็นการเลือก Leverage ที่ต้องการเปลี่ยนใหม่ด้วยตนเองได้เลย เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Confirm ปุ่มสีเขียวหมายเลขที่ 13 ด้านล่าง